การเดินทางของค่าย Remedy Entertainment ที่แสนยาวนานที่ฝากผลงานระดับ Masterpiece ให้กับวงการเกมไว้มากมาย โดยเฉพาะจากจักรวาลของ Alan Wake ที่เชื่อมต่อไปกับอีกซีรีส์อย่าง Control ด้วย ที่ทั้งคู่ก็โดดเด่นมากๆ ตั้งแต่การนำเสนอโลกของเกม การเล่าเรื่อง และ mechanic การเล่น ส่งผลให้ภาคต่อของเกม Survival Horror ในตำนานนี้ ที่รอคอยกันมากว่า สิบสาม ปี กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆ hype และก็คาดหวังกันสุดๆ ตั้งแต่เกมเปิดตัว ก็มาดูกันว่ารอบนี้ Remedy จะฝากนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ให้กับวงการเกมอีกหรือเปล่า ใน Alan Wake 2 Review
A page of text written with a typewriter. Someone's been watching us.
เรื่องราวในเกมดำเนินห่างจากภาคแรก สิบสาม ปี เช่นเดียวกับระยะห่างที่เกมออกจริงๆ โดย Alan Wake ถูกกักขังอยู่ใน The Dark Place หรือมิติแห่งฝันร้ายเหนือธรรมชาติ ที่อลันสามารถเขียนนิยายเพื่อบิดเบือนโลกความจริงได้ โดยเหตุการณ์ปัจจุบันนั้นเราจะได้เล่นเป็นซาก้าแอนเดอร์สัน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่กำลังออกสืบสวนคดีฆาตกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมแปลกๆ ร่วมกับคู่หูอเล็กซ์เคซี่ ณ เมืองที่ชื่อว่า Bright Falls ในรัฐวอชิงตัน ที่แน่นอนว่าสิ่งต่างๆก็เกิดบิดเบี้ยวด้วยพลังประหลาดที่มาครอบงำโลกความเป็นจริงนี้ และด้วยการเล่าเรื่องผ่านตัวเอกสองคน เราจึงได้เห็นสิ่งต่างๆค่อยๆถูกเปิดเผยจากมุมมองที่แตกต่างกัน สลับกับจังหวะที่ใช้คนจริงๆแสดงที่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่อง แต่เป็นวิธีการขับเคลื่อนการผจญภัยไปข้างหน้า และทำให้ผู้เล่นต้องเจอกับจุดหักมุม จุดเปลี่ยน สลับกับช่วงที่เงียบสงบ ผ่านบทเพลงเมื่อจบแต่ละตอน เนื้อเรื่องหลักของเกมจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมง ที่ถูกแบ่งออกเป็น สิบเก้า บท ที่การถ่ายทอดบรรยากาศและลอของสถานที่ผ่านฉากสภาพแวดล้อมใน Alan Wake 2 ยังคงทำออกมาได้ทั้งยอดเยี่ยมและหลอกหลอน โดยนอกเหนือจากตัวละครหลักแล้ว ตัวละครสมทบอื่นๆทุกตัวในฉาก ล้วนมีบุคลิกที่ชัดเจนที่ช่วยเพิ่มความสมจริงให้กับโลกใน Alan Wake 2 มากขึ้นไปอีก
About where you are headed. So don't worry, Tom.
โลเคชั่นของซาก้านั้นจะได้สำรวจเมือง Bright Falls และพื้นที่รอบๆ เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสถานที่และเหตุการณ์ที่น่าหดหู่ หลอน และพิสดารของเมืองนี้ ที่แค่ช่วงเวลาสำรวจธรรมดาๆ ก็ให้ความรู้สึกวังเวง หรือบางครั้งก็แอบรู้สึกว่าถูกจ้องมองอยู่ตลอด ที่ทำให้ทุกๆก้าวน่าหวาดระแวงสุดๆ
Trapped here. To escape. Danger.
Who is that?
ส่วนอลันนั้นเราจะต้องหาวิธีออกจาก The Dark Place ที่ถูกตีความออกมาเป็นสถานที่ต่างๆ เช่นสตูดิโอ โรงแรม หรือสถานีรถไฟ ที่จะมีแสงไฟเป็นหัวใจหลักของการสำรวจและผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟที่เปรียบเสมือนเขตปลอดภัย แต่ก็เพียงแค่ชั่วขณะ หรือแสงไฟสลัวๆที่ช่วยนำทาง และด้วยสถานที่นี้คือฝันร้ายที่ถูกเสกขึ้นมาจากงานเขียนของอลัน ทำให้สิ่งที่เห็นสามารถถูกบิดเบือนไปได้แบบที่เราคาดไม่ถึง และดูสับสนอย่างตั้งใจ แต่ก็พร้อมที่จะทำให้ผู้เล่นตั้งคำถามว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ที่หลังประตูบานถัดไป ซึ่งการเล่าเรื่องผ่านทั้งสองตัวละครนั้น ถือว่าทำออกมาได้แยบยลมากๆ และแม้ว่าทั้งคู่จะมี setting ที่ต่างกัน แต่ก็จะมี mechanic ที่เชื่อมโยงคล้ายๆกัน นั่นก็คือการเข้าไปสู่พื้นที่พิเศษส่วนตัว ทั้งของซาก้าและอลัน ที่หลักๆก็คือใช้เพื่อไขปริศนา และยิ่งเมื่อเจอจุดที่เหตุการณ์ของทั้งคู่บรรจบกันเมื่อไหร่ ก็ยิ่งทำให้เรื่องราวแตกแขนงออกไปอีก แม้ว่าบางช่วงตัวเกมอาจจะใช้เวลาเล่าเรื่องสำรวจและแก้ปริศนา นานจนอาจจะลืมว่านี่คือเกม Survival Horror แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเมื่อไหร่ ตัวเกมก็จะเต็มไปด้วยความกดดัน ตื่นเต้น และ Impact สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นแค่ศัตรูตามทางก็ตาม ที่ภาคสองนี้ยังคงมีส่วนที่เหมือนกับภาคแรก นั่นก็คือแสงไฟคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่เราจะใช้แสงเพื่อขจัดความมืดที่ปกป้องศัตรูอยู่ และทำให้พวกมันเปราะบางขึ้น แล้วค่อยยิงใส่ ที่ปืนแต่ละชนิดก็มีแรงถีบที่หนักหน่วง สมจริง รวมไปถึงช่วงเวลาในการ reload เองก็ต้องวางแผนให้ดี เพราะศัตรูในเกมนี้ไม่ใช่แค่จะจัดการยาก แต่พวกมันยังพยายามจะฆ่าเราอย่างไม่หยุดหย่อนอีกด้วย ตัวเกมยังมี action อย่างการหลบหลีก ที่หากกะจังหวะดีๆ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆ แต่ถ้าพลาดก็เตรียมเสียเลือดได้เช่นกัน ส่วนที่น่าเสียดายน่าจะเป็นความหลากหลายของศัตรูที่น้อยเกินไปหน่อย แถมหลายๆชนิดยังดูคล้ายๆกันอีก รวมไปถึงปริมาณของ boss fight เองก็น้อยเกินไปนิด ที่หลักๆก็น่าจะเพื่อร้อยเรียงให้เข้ากับการเล่าเรื่อง แต่หากหาวิธีใส่เข้ามาเพิ่มอีกหน่อยก็น่าจะเต็มอิ่มกว่านี้ ตัวเกมภาคนี้ยังเพิ่มเติมส่วนของ Survival Horror มากขึ้นกว่าภาคแรก ที่ทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของฟื้นพลังแต่ละชิ้น หรือกระสุนแต่ละนัดก็ต้องคิดให้ดีก่อนใช้ แม้ว่าความยากในแบบปกติจะไม่ได้ถึงกับห้ามยิงพลาดเลย แต่ไอเทมแต่ละอย่างก็ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆเช่นกัน ทำให้การสำรวจทุกซอกทุกมุมใน Bright Falls และ The Dark Place ก็จำเป็นต่อการเอาชีวิตรอดมากๆ
The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness.
และอลันนั้นจะเพิ่มส่วนของโคมไฟพิเศษเข้ามา ที่จะมีพลังในการเปลี่ยนโลกรอบๆตัว โดยจะต้องใช้จากแหล่งกำเนิดแสงบางจุด ที่การเปลี่ยนนี้จะเปลี่ยนรายละเอียดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวของตามฉาก ทางเดิน ประตู ที่นอกเหนือจากจะเพื่อหาทางไปต่อแล้ว ยังใช้เพื่อช่วยหาไอเทมลับที่ซ่อนอยู่อีกด้วย ที่ไม่น่าเชื่อว่า mechanic นี้จะยิ่งทำให้ผู้เล่น immerse กับ The Dark Place แบบที่คาดไม่ถึงมากเข้าไปอีก นอกเหนือจากการต่อสู้แล้ว ตัวเกมยังมีปริศนามากมายที่กระจายอยู่ภายในแผนที่ ตั้งแต่การตีความ password เพื่อปลดล็อกเซฟต่างๆ กล่องข้าวที่จะนำมาซึ่งอัปเกรดใหม่ๆ หรือพิธีกรรมจากลัทธิที่กลายมาเป็น side quest และทำให้ผู้เล่นเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ มากขึ้น โดยทุกอย่างก็ถือว่าร้อยเรียงเข้ากับบริบทของเกมได้อย่างลงตัว และทำให้การสำรวจใน Alan Wake 2 นี้คุ้มค่ามากๆ
A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings.
อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าตัวละครทั้งคู่สามารถย้ายตัวเองไปยังพื้นที่ส่วนตัวได้ทุกเวลา ยกเว้นขณะต่อสู้ ที่พื้นที่นี้ถูกออกแบบมาให้เราได้พักหายใจ ย้อนดูข้อมูล หลักฐานที่มีเพื่อรวบรวมความคิดในการสืบสวนคดีหรือไขปริศนา ไม่ว่าจะเป็นห้องแห่งจิตใจของซาก้า หรือห้องนักเขียนของอลัน ที่ภายในห้องนี้เราสามารถอัปเกรดอาวุธ อุปกรณ์ ดู collectibles ที่เก็บมาได้ และส่วนสำคัญที่สุดก็คือใช้งาน case board ของซาก้าและ storyboard ของอลัน ที่เปรียบเสมือนกระดานเพื่อหาความเชื่อมโยงของเบาะแส เรื่องราว และค่อยๆ ปะติดปะต่อเพื่อให้รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ ที่จุดนี้บอกเลยว่าคือ gameplay อีกส่วนของภาคนี้เลยก็ได้เช่นกัน แม้ว่าการเล่นอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมาก แค่เลือกเอาเบาะแสที่มี ใส่ให้ถูกต้องกับหัวข้อ แต่สิ่งสำคัญก็คือเป็นอีกส่วนที่ช่วยเล่าเรื่อง ทั้งเหตุการณ์หลักและ lore ของเกมที่ละเอียดมากๆ และทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ ที่แสนซับซ้อนในเกมได้ดีขึ้น และยังเป็นส่วนที่ช่วยทำให้เรื่องราวและฉากหลังที่ไม่น่าเป็นไปได้ของ Alan Wake ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก
There's no rational explanation. But this is the case we must solve.
ส่วนที่ Remedy ยังคงทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับทุกๆเกมที่ผ่านมา และช่วยยกระดับความเป็น Survival Horror ได้อย่างดี ก็คืองานภาพและเสียงที่ไม่ใช่แค่มีกราฟิกที่สวยงามสมจริงเท่านั้น แต่ใน Alan Wake 2 นี่คืองานศิลป์ที่เต็มไปด้วยรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้โทนสี แสงเงา ที่ถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกของเกมแต่ละช่วง รายละเอียดแทบจะทุกกระเบียดนิ้ว ที่อ้างอิงกลับไปได้ถึง lore ของฉากแต่ละฉาก และการนำเอา Live Action มาสลับกับภาพ ซี จี ของเกมได้อย่างกลมกล่อมลงตัว บวกกับงานด้าน sound ที่ไร้ที่ติ ตั้งแต่ Voice Acting ของทุกตัวละครที่เต็มไปด้วยบุคลิกเฉพาะ Face Animation Eye Contact เวลาคุยก็ดูสมจริง Ambience ที่วังเวงเหมือนอยู่ณตรงนั้น Sound Effect ที่ Impact ทรงพลัง ทุกอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้ผู้เล่น Immerse กับโลกและตัวละครของ Alan Wake 2 ได้แบบสุดยอดมากๆ
Refers to themselves as a cult.
In my experience, they don't.
ยังไม่พอเพราะทุกๆปลายบทจะมีบทเพลงเพราะๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆ ที่เล่นแล้วบอกเลยว่าทีมงานใส่ใจกับทุกรายละเอียดได้แบบไม่น่าเชื่อจริงๆ ข้อสังเกตหลักของเกมน่าจะเป็นเรื่องของสเปคที่ต้องการโหดทีเดียว ที่แม้ว่าจะสามารถเล่นบน อาร์ โอ จี Ally ได้ แต่ก็ต้องปรับแต่งสิ่งต่างๆเยอะ ส่วนรีวิวหลักๆจะเล่นบนเครื่อง ps5 โดยจะมีให้เลือก สอง โหมด คือ Quality ที่ detail ต่างๆนั้น ถือว่าคมชัดละเอียดละออ แต่จะ Max อยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และ Performance Mode ที่รันได้ที่ หกสิบ Frame per sec ที่ช่วงเวลาสำรวจส่วนใหญ่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างนิ่ง จะมีแค่ตอนต่อสู้ เอฟเฟกต์เยอะๆ หมุนกล้องเร็วๆ ที่จะมีเฟรมร่วงๆอยู่บ้าง
Wake says the story will change reality around us.
Alan Wake 2 ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอด ผสมความหลอนเชิงจิตวิทยา ระดับ Masterpiece ตั้งแต่บรรยากาศ งานภาพ เสียง การเล่าเรื่อง ที่ผสมรวมทุกอย่างออกมา ให้โลกที่สุดแสนจะบิดเบี้ยวนี้ดูสมจริงได้อย่างน่าแปลกประหลาด ตัวละครหลักทุกตัวที่เต็มไปด้วยมิติลึกซึ้ง และอารมณ์ของความหลอนที่แทรกอยู่ในทุกๆจุด แม้ว่าส่วนของการต่อสู้จะมีน้อยไปหน่อย แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกกดดันท้าทาย การสำรวจที่ให้รางวัลกับผู้เล่นเสมอๆ และคำถามมากมายที่มีทั้งคำตอบที่ไม่ชัดเจน และที่ทิ้งเอาไว้เป็นปริศนาอยู่ในก้นบึ้งจิตใจของผู้เล่น ก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่า Remedy สามารถทำให้ Alan Wake 2 กลายเป็นอีกหนึ่งสุดยอดเกม Horror ของวงการ และยกระดับการเสพเนื้อเรื่องขึ้นไปอีกขั้น
I brought you the Heart Witch. Show me the terror.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Alan Wake 2 พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ